สวัสดีครับวันนี้เรา มาชมกันนะครับ Honda Civic 4 ดอนะครับกับล้อแม็ก ยางเบิกใหม่สวยๆนะครับแต่ขายไปแล้วนะครับคันนี้ ให้มาดูย้อนหลังกันนะครับ ราคา 30,000 กว่าบาทครับ นี่นะครับ มาชมกันนะครับ สวยๆนะครับ สีประมาณ 90% นะครับ ล้อแม็กพร้อมยางนะครับ เบิกใหม่ คันนี้น่าจะส่งไปแถวนครสวรรค์นะครับ หลายเดือนก่อนแล้วครับ กับรถหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นแต่ว่าสวยนะครับ กันแดดกันฝนครับ ถูกกว่ามอไซค์นะครับคันนี้ มาดูสตาร์ทกันนะครับ นี่ครับผม เครื่องยนต์แน่นๆนะครับขับปกติครับ รถเครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยใช้แก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนครับ ระบบน้ำวนปกตินะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกติทุกอย่างครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงครบครับ มาชมกันนะครับ นี่ครับ สวยๆกันเลยทีเดียวครับ
นะครับผมนิ่มๆครับ
ไม่เคยดมแก๊สนะครับอันนี้แน่นๆครับ